สวัสดีค่ะเด็กๆและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับบทเรียนเตรียมรับศีลมหาสนิทในบทเรียนที่ แปด หัวข้อเราเป็นทุกข์เสียใจเพราะได้ทำผิดต่อบัญญัติความรักของพระเจ้าค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า การภาวนาคือการยกจิตใจขึ้นหาพระเจ้า พูดคุยสนทนากับพระองค์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเราให้เข้มแข็ง และทำให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะแต่บางครั้งด้วยความอ่อนแอของเรามนุษย์นี่เองทำให้เราห่างเหินจากพระเจ้าไม่ได้พูดคุยสนทนากับพระองค์ และความห่างนี้ก็ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าที่ชี้แนวทางให้เราทำสิ่งดีต่างๆ และในที่สุดเราก็ทำผิดต่อความรักของพระองค์ด้วยการทำบาปค่ะ บทเรียนนี้จะบอกเราว่าเมื่อเราทำผิดแล้วจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่ดีของเรากับพระเจ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิม พร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
หญิงคนหนึ่งชื่อมารีเป็นชาวมักดาลา นางเป็นคนบาปเข้ามากราบแทบพระบาทพระเยซูเจ้า ร้องไห้จนน้ำตาหยดลงเปียกพระบาท นางใช้ผมของนางเช็ดพระบาท จูบพระบาท แล้วใช้น้ำมันหอมชโลมพระบาท ผู้คนที่พบเห็นต่างคิดในใจว่าทำไมพระเยซูเจ้าจึงปล่อยให้คนบาปทำเช่นนี้ พระเยซูเจ้าจึงตรัสแก่คนเหล่านั้นว่าบาปจำนวนมากของนางได้รับการอภัยแล้ว เพราะนางมีความรักมาก ผู้ที่ได้รับการอภัยน้อย ก็มีความรักน้อย แล้วพระองค์ก็ตรัสกับนางว่า บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว เหตุที่มารีชาวมักดาลาได้รับการอภัยก็เพราะนางเป็นทุกข์เสียใจ และแสดงออกด้วยการเข้ามากราบพระบาทของพระเยซูเจ้า และสำนึกถึงความผิดบาปที่ตนได้กระทำ เมื่อเราทำบาปผิดต่อพระเจ้า วิธีเดียวที่จะทำให้พระองค์ให้อภัยเราก็คือการเป็นทุกข์เสียใจและขอโทษพระองค์ การเป็นทุกข์ถึงบาปคือการสำนึกว่าเราได้ทำผิดต่อพระเจ้าผู้ทรงรักเราและมีพระคุณต่อเราอย่างเหลือล้น พระองค์ทรงเป็นบิดาของเราและทรงดีต่อเราทุกประการ การทำบาปจึงเป็นการเนรคุณอย่างน่าละอายที่สุด นอกจากนั้น บาปยังทำให้เราสูญเสียพระหรรษทาน ความเป็นบุตรของพระเจ้า และมรดกในสวรรค์ด้วย หากเราตายในบาปก็จะต้องได้รับโทษในนรกตลอดนิรันดร การคิดเช่นนี้จะทำให้เราเกลียดกลัวบาปและเกิดความเป็นทุกข์ ฉะนั้นการจะสำนึกอย่างแท้จริงได้ ต้องมีความทุกข์ถึงบาปในจิตใจ หมายความว่าการกลับใจต้องมีผลถึงภายในจิตใจของเราด้วย พระศาสนจักรสอนว่า คนบาปถ้าสำนึกตนเป็นทุกข์เสียใจ แม้ตายไปโดยไม่มีโอกาสได้รับศีลอภัยบาปก็ได้รับการอภัย ดังนั้นเราจึงต้องเป็นทุกข์เสียใจทุกครั้งที่เราทำบาป เพราะได้ทำผิดต่อบัญญัติความรักของพระเจ้า
ค่ะ และสำหรับกิจกรรมในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาสวดบทแสดงความทุกข์ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้น้องๆลองตรวจดูซิว่าเรามีหนังสือภาวนาเล่มนี้อยู่ในมือของเราหรือเปล่า หรือว่าอยู่ใกล้ตัวเราไหมนะคะ หากมีนะคะนำมาเปิดได้เลยนะคะ หรือหากใครมีหนังสือคู่มือเรียนศีลมหาสนิทนะคะ ก็จะมีบทแสดงความทุกข์อยู่ในบทเรียนนั้นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปสวดพร้อมๆกันเลยนะคะ บทแสดงความทุกข์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทุกข์เสียใจที่ได้ทำบาป เพราะบาปเรียกร้องการลงโทษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บาปทำเคืองพระทัยพระองค์ผู้ทรงความดี และทรงสมควรได้รับความรักจากมนุษย์ทั้งมวล เดชะพระหรรษทานช่วย ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ว่า จะไม่ทำบาปอีกเลย จะหลีกหนีโอกาสบาป และจะพยายามใช้โทษบาป โปรดทรงพระกรุณาอภัยบาปแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อาเมน ค่ะคุณครูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้เคยสวดบทนี้แล้ว แต่หากใครที่ยังเพิ่งสวดเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเราในการสวดบทแสดงความทุกข์เป็นการส่วนตัวนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ โอเคนะคะ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะท่องบทภาวนาขึ้นใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเพื่อทบทวนบทแสดงความทุกข์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมีข้อความขึ้นบนจอนี้ ยี่สิบ ข้อความนะคะ เป็นข้อความในบทแสดงความทุกข์แต่จะไม่ได้ถูกเรียงอย่างถูกต้อง เดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะ ได้เรียงบทแสดงความทุกข์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตอนนี้ตรวจดูสิคะว่าเรามีกระดาษดินสอหรือปากกาอยู่ที่ตัวเราหรือเปล่านะคะ ถ้าหากไม่มีนะคะรีบไปเอามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงบทภาวนาให้ถูกต้องกันนะคะ โอเค เชื่อว่าทุกคนจะมีกระดาษและดินสอหรือปากกาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มจับเวลานะคะ โดยให้น้องๆนะคะ เขียนตัวเลขที่เรียงอยู่บนนี้นะคะ ยี่สิบ ตัวเลขเนี่ย ซึ่งจะเป็นข้อความที่มันถูกเรียงกันไม่ถูกต้องนะคะ ให้เราเรียงข้อความในบทภาวนานี้ให้ถูกต้องนะคะ โดยเขียนหมายเลขเรียงมานะคะ อาจจะเป็น หนึ่ง ห้า หก สิบ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือหากใครมีเวลานะคะมากกว่านั้นให้เขียนหมายเลขแล้วก็เขียนข้อความที่อยู่ในหมายเลขนั้นลงในกระดาษของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ แล้วมาตรวจพร้อมกันว่าเราเรียงบทแสดงความทุกข์ได้ถูกต้องหรือเปล่าค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ครบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าน้องๆได้เรียงบทภาวนาบทแสดงความทุกข์เนี่ยได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ หากใครที่เรียงได้ถูกต้องนะคะ ให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะหนึ่งข้อความเท่ากับหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วมาตรวจสอบดูซิว่าเราจดจำบทแสดงความทุกข์ได้จบบทหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ เชื่อว่าน้องๆก็จะต้องทายถูกแน่นอนนะคะ ก็คือหมายเลขที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ข้าแต่พระเจ้านะคะ ถูกไหมคะ ถ้าถูกให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะหนึ่งคะแนน ต่อไปเลยนะ ข้อความต่อมานะคะ ก็คือหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ข้าพเจ้าเป็นทุกข์เสียใจที่ได้ทำบาปนะคะ ต่อไปนะคะ หมายเลขที่สิบห้าค่ะ เพราะบาปเรียกร้องนะคะ ถูกกันไหมคะ ถ้าถูกอย่าลืมให้คะแนนตัวเองด้วยนะ ต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่สิบแปดค่ะ การลงโทษนะคะ ต่อมาเลยนะคะ หมายเลขที่สิบค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อไปนะคะ หมายเลขที่หกค่ะ บาปทำเคืองพระทัย และต่อไปนะคะ หมายเลขที่เก้า ผู้ทรงความดี และต่อไปด้วยหมายเลขที่สิบหกนะคะ และทรงสมควรได้รับ ต่อไปนะหมายเลขที่ยี่สิบค่ะความรักนะคะ ถัดไปเลยนะหมายเลขที่สองนะคะจากมนุษย์ทั้งมวล เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะน้องๆอย่าลืมดูนะคะว่าเราเรียงถูกไหมถ้าข้อไหนถูกให้คะแนนหนึ่งคะแนนต่อข้อความนะคะต่อไปเลยนะคะหมายเลขที่แปดค่ะเดชะพระหรรษทานช่วย ต่อไปนะคะหมายเลขที่สิบสี่ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ว่า และหมายเลขที่สี่นะคะจะไม่ทำบาปอีกเลย ต่อไปนะคะหมายเลขที่สามค่ะจะหลีกหนีโอกาสบาป และต่อมาหมายเลขที่เจ็ดนะคะและจะพยายาม และจะพยายามนะคะต่อไปหมายเลขที่สิบสองใช้โทษบาปค่ะ อีกนิดนึงจะจบแล้วนะคะ ถัดไปนะคะหมายเลขที่สิบเก้านะคะโปรดทรงพระกรุณา แล้วก็ต่อด้วยหมายเลขที่สิบสามนะคะอภัยบาป อภัยบาปนะคะเราน่าจะได้ยินในบทเรียนแล้วเนาะ ต่อไปนะคะหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และสุดท้ายนะคะอันนี้ทุกคนน่าจะตอบได้ถูกแน่ๆเลยก็คือหมายเลขที่ห้านะคะคำว่าอาเมน มีใครตอบถูกทุกข้อไหมคะถ้าตอบถูกทุกข้อนะคะให้คะแนนตัวเองไปเลยนะยี่สิบคะแนนนะแล้วก็ขอปรบมือให้กับทุกๆคนที่ตอบถูกด้วยนะคะหรือแม้แต่คนที่ตอบไม่ถูกแต่ว่ามีความพยายามที่ตั้งใจจดจำบทแสดงความทุกข์นะคะ เอาล่ะสุดท้ายของกิจกรรมบทนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสวดบทแสดงความทุกข์พร้อมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อเป็นการเตือนใจเราแล้วก็ตอกย้ำความจำของเรานะคะให้เราพยายามที่จะหลีกหนีโอกาสบาปไม่ทำบาปนะคะเพื่อเราจะได้ไม่ทำผิดต่อความรักของพระเจ้านั่นเองนะคะ บทแสดงความทุกข์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทุกข์เสียใจที่ได้ทำบาป เพราะบาปเรียกร้องการลงโทษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บาปทำเคืองพระทัยพระองค์ ผู้ทรงความดี และทรงสมควรได้รับความรักจากมนุษย์ทั้งมวล เดชะพระหรรษทานช่วย ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ว่า จะไม่ทำบาปอีกเลย จะหลีกหนีโอกาสบาป และจะพยายามใช้โทษบาป โปรดทรงพระกรุณาอภัยบาปแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อาเมน
สำหรับบทเรียนในวันนี้ครูนิกาขอสรุปเนื้อหาสาระสำคัญเป็นสามข้อดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อเราทำบาปผิดต่อพระเจ้า วิธีเดียวที่จะทำให้พระองค์ให้อภัยเรา ก็คือการเป็นทุกข์เสียใจและขอโทษพระองค์ ข้อที่สอง การเป็นทุกข์ถึงบาป คือการสำนึกว่าเราได้ทำผิดต่อพระเจ้าผู้ทรงรักเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นบิดาของเราและทรงดีต่อเราอย่างเหลือล้น และข้อที่สาม เราต้องเป็นทุกข์เสียใจทุกครั้งที่เราทำบาป เพราะเราได้ทำผิดต่อบัญญัติความรักของพระเจ้า และครูนิกาขอฝากการบ้านนะคะ หนึ่งข้อง่ายๆสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ให้น้องๆจะได้สวดบทแสดงความทุกข์ในทุกๆคืนก่อนที่เราจะนอน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการเป็นทุกข์เสียใจถึงบาปและการกระทำผิดต่างๆที่เราได้กระทำไปด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้จบลงแล้ว ครูนิกาขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ